ทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมยูนั่นเอง วันนี้เราจะมาอยู่ใน map เปิดไมค์นะทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะมาอยู่ใน map เปิดไมค์และมาเล่นกับเพื่อนๆกัน มาเล่นกับเพื่อนๆพร้อมเพื่อนนะ เราจะเปิดไมค์ จี
นายวันนี้ฉันหลุด
สวัสดีทุกคน
นาย
อะไร
เฮ้ย
พวกนายชื่ออะไร พวกเธอชื่ออะไรกันบ้าง
ที่นายเราใช้คำตอบบล็อกไปไหน
พวกนายชื่ออะไรกันบ้าง
เราใช้ตามคำนี่ไงที่เราต้องกระโดด
อืม พวกเธอชื่ออะไรกันบ้าง
เอ็นนี้เป็นนายใช่ไหม
อะไร
นายใช่ไหม จะไม่เคยเล่นอันดูอมานานแล้ว
อืม
นายอยู่ฝั่งไหนอ่ะ อยู่ฝั่งใช่ไหม
นี่
จะเป็นไหมที่เป็นสกินคนป่า
อันนี้ฉันเป็นผู้หญิง เนี่ย
นายโอเคฉันอยู่ฝั่งนี้
ผู้ผู้หญิงผมสีน้ำตาล ผู้หญิงผมสีน้ำตาลคนนี้
นี่
คนนี้
เชื่อเหรอ ถ้ามีแหวนกวนโตนด้วยอะ
นี่
โอเคไหมแหวนกวนโตนเกรู้กลับไหมรู้กลับไหม
นี่ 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 ผมสีน้ำตาล
โอเค โอเค
ใครสร้างคอมพิวเตอร์ ใครสร้างคอมพิวเตอร์ อ๋อ
เฮ้ยบินไหลขึ้นเป็ด
ใครสร้างคอมพิวเตอร์ ทำวงจรดีกว่า ทำวงจรป๊อปแคทดีกว่า อืม อืม โอเค
ดูนี่นะเบี้ยน
เจอเยอะ เจออะไร
นี่นาย
อะไร
ไป
โอเค ชวบ
ทำไมได้ โอเค เอาเตรียมกลุ่มนี้มาก่อนนะตอนที่กลุ่มอันนี้เอ๋ก็ใช้กลุ่มเคนี้มาที่ฝามันกลายเป็นแบบนี้ไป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 หลักกดเนี่ย มันกลายไปเรื่อยๆมันกลายไปเรื่อยๆนี่นะกลายไปเรื่อยๆ มาได้สามารถเอามากำแบบนี้ได้ เข้าใจไหม
เดี๋ยวนะ
ใช่ ครับ
จำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อันเกเล่นเกมโม อันเกเล่นเกมโมจำไม่ได้จริงอันเล่นเกมให้โมบ่อยมากเลย อันเล่นเกมโมบ่อยมากเลยฉันเลย เล่นเกมโมบ่อยมากแล้วก็ตัวกรฉันก็มาเละด้วย
เขาเรียกว่า
ฉันไม่เคยเล่นมาสิบปีแล้ว
เกมมินิเวิลด์ไม่ใช่เหรอ
อันเคยเล่นมาทั้งหมด หนึ่งปีฉันก็ดาวน์โหลดเล่นมาแล้วหนึ่งปีฉันก็ดาวน์โหลดเล่นแล้ว
เขาเรียกว่าเกมมินิเวิลด์ไม่ใช่เหรอ
แล้วฉันเป็นตัวละครนี้นะเห็นไหม มาจากมาจาก เขียวปุ๊บ
เดี๋ยว
ปุ๊บฝั่งนี้ออกปุ๊บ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 
กู้ไก่ฮะ
ปุ๊บ
เสียงใครเนี่ย
ปุ๊บ
เสียงอะไร อ๋อทำแบบนี้เหรอโอเค
เดี๋ยวนะอย่าลบครับ ทำไมอะไร โอเค
เอา ว่าได อืมอ๋อจำได้ดี อืม
ไม่ก็จะเสียง
แล้วก็เอามาเชื่อมต่อ กับอัน โอเค โอเคได้แล้ว
ไม่ ได้สามารถสามารถ
โอเค วงจรปั๊บ โอ้โหโอ้โหเริ่มค้างแล้วเริ่มค้างเริ่มกระตุก
เราไปเล่นแบด
ไป
มาอัดเสีย
แล้ ว
อัพตี้ อัพตี้เสียที่พวกไปกอเสีย
ไปแล้ว นี่ไง ไปแล้วน่ะ
เล่นเกมมัด เราไปเล่นด้วยกัน ไปเล่นเกมไหน
นี่ ต่อกัน ต่อกันเป็น
เกมฮักกี้
สวยงาม สวยงาม ต่อกันสวยงาม
โอเค ออกกับห้อง ออกกับห้องเลยก็ไปที่เป็นลำโพงนั่นแหละ
วางบล็อกลงไป เอา โอเคทุกคนก็ขอตัวลาไปกันนะบ๊ายบาย